สวัสดีค่ะ วันนี้ศิระเลาะรอบบ้านนะคะ จะพามาดูต้นอะไรเอ่ย เนี่ยค่ะ ต้นชิงชี่นะคะ ต้นชิงจิงชี่ เห็นไหมคะ ต้นชิงชี่ ตอนนี้มันเป็นช่วงบ่าย4 โมง มันเหมือนจะเริ่มเหี่ยวๆไงไม่รู้ ดอกเขาสวยไหมคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นต้น ไม้กึ่งเลื้อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ใบเขา นี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้า ดูสิ นี่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นขนขนนุ่มๆนะคะ ใบเขาอะค่ะ นี่ดอกตูม นี้ดอกบาน นี่ แปลกดีเนาะ สวยดีนะคะ เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ ต้นนี้ค่ะ เขาว่าช่วยในการกระทุ้งพิษไข้ค่ะ รากเนี่ยก็ใช้หยอดตาได้นะคะ ส่วนของเขานี่ที่อ่านดูนี่ใช้ได้ทั้ง รากและใบนะคะของเขานะคะ ต้นสวยไหม เดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ มันก็จะมีเหมือนกัน อันนี้ต้นจะใหญ่กว่าเมื่อกี้ นี่ค่ะ ต้นชิงชี่เหมือนกัน อันนี้ไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่เนาะ ต้นเขาจะมีหนามด้วยนะคะเพื่อน เห็นไหม มีหนามด้วย เนี่ย แปลกตาดีนะคะเพื่อนๆ อยู่แถวในป่าเนี่ยค่ะ ดอกเขาสวยดีนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมค่ะ